สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่าขบวนการนินจาคาคุเรนเจอร์ตอนที่ 29 ซึ่งตอนนั้นก็มีชื่อตอนว่าการต่อสู้ครั้งประวัติศาสตร์ เปิดมาก็สู้กันอย่างหนักหน่วงจะแพ้ละลุกขึ้นสิลุกมาอีกรอบมาดู แล้วก็ติดต่อกับทุกคนสักใจโว้ยทั้งสองนั้นก็มารับรีเมคทางฝั่งนี้จิระยะเป็นฝ่ายล้มลงไป เข้าปะทะต่อคลิก1คลิก2คลิก3ใช้อาวุธของอาจารย์ถีบจนพ่นเลือดต่อด้วยการฟันแพ้ไป แต่ว่าก็ไม่กล้าที่จะฆ่าทิ้งอาวุธกรอกหาย แล้วอาจารย์นั้นก็เล่าความจริงไป ซึ่งตอนนั้นอาจารย์นั้นกำลังขับรถกับลูกสาวอยู่โดนรถชนตกลงมา และลูกสาวนั้นก็ตายไป จนนูเอกปรากฏตัว ถ้าฆ่าพ่อของจิระยักษ์ได้ ก็จะช่วยลูกสาว แต่ว่าพ่อของจิระยักษ์นั้นดันไปรู้เรื่องของปีศาจซะก่อนนูเอกนั้นเลยสั่งให้อาจารย์นั้นไปจัดการ และอาจารย์นั้นก็พูดทิ้งท้ายว่าศัตรูที่แท้จริงมักจะมองไม่เห็นเสมอ ถ้าเจอก็ฆ่ามันซะแล้วก็ตายไปใส่สร้อยไป ทั้งสองนั้นก็เรียกนูเอกออกมาดิเฮ้ยแผ่นดินแยกกระโดดมาออกมาละทั้งสองก็แปลงร่างนูเอกขยายร่างคัมภีร์นินจาก็มาจิระยะก็ใช้เวทมนต์คัมภีร์นินจาเทพเจ้าคางคกนี่คือเทพเจ้าคางคกขึ้นไป ทั้ง3ก็มาแปลงร่างทั้ง4นั้นก็ใช้เวทมนต์คัมภีร์นินจาทั้ง5นั้นก็วิ่งไปพร้อมกันซึบาสะบารุนั้นก็โผล่มาช่วย แล้วปีศาจนูเอกก็ตายไป บินจากไปจิระยะก็มาไหว้หลุมศพของอาจารย์ ตอนนี้ทั้ง5นั้นกลับมารวมกลุ่มกันแล้ว นักวางปีศาจทั้ง5มาแล้วแกเตรียมตัวตายได้เลยจูเนียร์ก็สำหรับคลิปนี้ก็ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ see you again bye ฮะ